สกู๊ปแรกของเรากันเลยดีกว่านะฮะเป็นเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นฮอตฮิตมากๆเลยนะฮะซึ่ง หลายๆคนอาจจะให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของ เตียงของคุณแป้งอรจิราแล้วก็ผู้กองต้อมซึ่งมีข่าวว่าหักเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง วันนี้นะฮะแป้งอรจิราก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อช่วงบ่ายนะครับว่าสาเหตุที่ทั้งคู่นั้นได้ตัดสินใจแยกทางกันเนี่ยก็เป็นเพราะว่าทัศนคตินั้นไม่ตรงกันนะครับผมว่ามันอาจจะหมายถึงรวมถึงเรื่องของอาชีพเรื่องของเวลาที่อาจจะทำให้ได้เจอกันน้อยนะครับเพราะว่าฝ่ายหนึ่งรับราชการตำรวจแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังเป็นดาราทำงานอยู่ในวงการบันเทิงก็อาจจะเหมือนห่างเหินกันนะครับวันนี้นะฮะรายการ True Insider ก็เลยขอถือโอกาสนะครับพาคุณผู้ชมไปย้อนรอยนะครับว่าความรักของทั้งคู่นั้นก่อตัวขึ้นมาได้ยังไงเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
เป็นประเด็นที่กำลังฮือฮาอยู่ในโลกโซเชียลทีเดียวค่ะสำหรับข่าวที่แป้งอรจิราแหลมวิไลกำลังจะหย่ากับผู้กองตอมร้อยตำรวจเอกทรงพันธ์กุดิลกหลังจากแต่งงานกันมากว่าสามปีโดยก่อนหน้านี้เคยมีข่าวระหองระแหงกันมาแล้วที่ลือกันว่าพ่อแม่ฝ่ายชายออกอากาศไม่ปลื้มสาวแป้งสักเท่าไหร่เนื่องจากไม่ยอมมีทายาทให้สักทีทั้งเร็วๆนี้ยังเมาอีกด้วยว่าสาวแป้งได้แยกกันอยู่มาเดือนกว่าแล้วค่ะซึ่งสังเกตได้จากรูปในอินสตาแกรมที่หลังๆมานี้สาวแป้งจะอัพแต่รูปที่อยู่กับเพื่อนๆหรือไม่ก็เวลาไปไหนมาไหนคนเดียวไร้เงาสามีทำให้เกิดกระแสรักร้าวออกมาวันนี้ True Insider จะพาย้อนรอยไปดูความรักของสาวแป้งกับผู้กองต้อมกันค่ะหลังจากบ่มเพาะความรักกันมานานได้สองปีนักแสดงสาวแป้งอรจิราแหลมวิไลกับตำรวจหนุ่มผู้กองต้อมร้อยตำรวจเอกทรงพันธ์กุณิโลกประกาศสละโสดจูงมือเข้าประตูวิวากันไปอีกหนึ่งคู่โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้เข้าพิธีมั่นรดน้ำสังและจดทะเบียนสมรสไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ห้องเลิศวนาลัยบอลรูมโรงแรมสวิตโฮเทลพาร์คในเลิศและได้มีการจัดพิธีฉลองมงคลสมรสเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปีเดียวกัน ณ ห้องแอทธินีคริสตัลฮอลล์โรงแรมพลาซ่าแอทธินีบางกอกอรอยัลเมริเดียนค่ะสำหรับรูปแบบการจัดงานได้จำลองบรรยากาศของสวนสนุกเอามาไว้ในงานซึ่งสาวแป้งเป็นคนออกความคิดสื่อความหมายถึงความรักของทั้งคู่ที่ดูครึกครื้นสนุกสนานอยู่ตลอดเวลาในส่วนของชำร่วยมีทั้งสี่แบบได้แก่ผ้าพันคอครีมทามือบราวนี่และสมุดภาพของคู่บ่าวสาวค่ะแป้งคบหาดูใจกับผู้กองต้อมประมาณหนึ่งปีกว่าแต่ว่าทั้งสองรู้จักกันแบบพี่น้องมากกว่า แปดถึงเก้า ปีแล้วค่ะหลังจากที่เส้นทางชีวิตสวนกันไปสวนกันมาแต่แล้วพรหมลิขิตก็ทำให้ทั้งคู่มาพบรักกันอีกครั้งเพราะเพื่อนรักวุ้นเส้นวิริธิภาที่ทำให้ทั้งคู่ได้พบรักกันอีกครั้งหลังจากที่เคยอยู่ร่วมมหาวิทยาลัยเดียวกันเมื่อในอดีตโดยแป้งกับผู้กองต้อมรู้จักกันสมัยเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และฝ่ายชายใหญ่ที่เรียนไปก็ไม่ได้เจอกันเลยจนแป้งเข้าวงการบันเทิงโดยในช่วงแรกที่คบกัน กับผู้กองต้อมนั้นนางเอกสาวไม่เคยเปิดเผยตัวเลยจนมีกระแสข่าวออกมาว่าฝ่ายชายน้อยใจจนต้องขอเลิกแต่สุดท้ายทั้งสองก็กลับมาจูนกันใหม่ในขณะที่แป้งเริ่มเปิดเผยเรื่องความรักกับผู้กองต้อมมากขึ้นจนกระทั่งทั้งสองได้ตัดสินใจแต่งงานกันแต่ยังไม่มี plan เรื่องทายาทโดยแป้งเคยให้สัมภาษณ์ว่าขอทำงานและเที่ยวก่อนสัก หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับข่าวร้ายที่เกิดขึ้นผมคิดว่าการใช้ชีวิตคู่มันก็เหมือนกับการเรียนรู้อีก step หนึ่งเนี่ยนะครับเพราะว่าคนสองคนที่มาจากต่างที่มากันต้องมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแน่นอนนะครับมันอาจจะมีการที่จะจูนกันไม่ติดบ้างแต่ว่าก็ต้องถือว่าเป็นการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งนะครับถ้าอยู่ไม่ได้ก็ต้องแยกกันไปแล้วก็ go on ครับใช้ชีวิตกันต่อไปนะครับอย่าว่าแต่ชีวิตคู่ล่มเลยนะฮะจริงๆการมีชีวิตเดี่ยวๆคนเดียวเนี่ยบางครั้งมันก็เจ็บปวดได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่ว่าเราครับจะเอาความเจ็บปวดนั้นมาเป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตแล้วก็เดินก้าวต่อไปอย่างไรต่างหากครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับยังไงก็ขอให้ทั้งคู่นั้นจบลงได้ด้วยดีครับแล้วก็ยังสามารถที่จะเป็นเพื่อนที่ดีกันได้ต่อไปนะครับจากใจรายการ True Insider ครับเดี๋ยวแวะพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงกันต่อสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ